แรกครับรางวัลคนเก่งครับคนเก่งคนเก่งคนกล้าของโรงเรียนเกิ้ง
กิจกรรมวันเด็กโรงเรียนบ้านเกิงค่ะ
สามัคคีครุราชนะครับนี่
วันนี้น้องธิดาลาวมามอบความสุขให้เพื่อนๆนะคะ
นะครับความเอาใจใส่ ของ คุณครูนะครับ เราไม่สามารถประเมินได้
ธิดาลาวคนเก่ง
นะครับความรัก ความเมตตา นะครับเราไม่อาจจะบอกกับใครได้ว่า ได้ความรักความเมตตามากน้อยแค่ไหนนะครับคุณครูให้ความรักความเมตตากับเด็กทุกคน นะครับแล้วก็อยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาของคุณครูนั้นน่ะนะครับ
ค่ะ
ได้เด็กก็ผมมาเลือกแจกขนมนะ
ธิดาลาวก็เสียเอาน้ำโมบ่
อ่า
เอามาแจกว่าแม่นติ
อ้าวจัดแถวเลยลูกจัดแถวเลยมีกี่คน
มาแจกมาแจกจะได้จะสิไปต่อแถวเอาน้ำโม
อ่าธิดาลาวเอาก่อนเพื่อนอ้าวอยู่หัวแถวธิดาลาวอยู่หัวแถวอ่า อ่าธิดาลาวอยู่หัวแถว อ่าพ่อหมูเดินตรงนี้นะลูกอ่ะเดินขึ้นมาตรงนี้แล้วก็รับจากคุณครูแล้วก็เดินไปตรงนั้นแล้วก็มาที่เดิมนะเดินไปแบบนี้แล้วก็ไปแบบนี้นะมามานั่งที่เดิมนะ อ่ารับจากท่านผอเลยอ้าวคนแรกธิดาลาวไปเล
โว้
ย
ยยังเอานะ
อ่า อ้าว อ่าอ่า นี่ครับ เราเอาใจใส่ทุกอย่างทุกเรื่องราวของเด็กนะครับ เพราะว่าเด็กในวันนี้คืออนาคตของชาติในวันหน้า อย่างที่ท่านผอท่านพูดครับว่าเราไม่สามารถที่จะ
ธิดาลาว บอกให้มาแจกหมูยังมาเอาขนมน้ำโมอยู่
ทำนายอนาคตของเด็กได้ว่า เด็กคนนั้นที่เป็นรัฐมนตรีหรือว่าเป็นผู้นำประเทศ เขาจะมาจากโรงเรียนไหน นะครับเพราะทุกคนนะครับสามารถที่จะแสวงหาความรู้ ที่จะแสวงหาอนาคตของตัวเองด้วยตัวเองจากการเอาใจใส่ให้ความรู้จากคณะครู อ่า ได้แล้วก็ไปนั่งที่เลยนะครับ ได้แล้วนั่งที่เลย วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูคณะคุณครูทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติ มาเป็น ส่วนร่วมนะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงสั้นนะครับอันน้อยนิดแต่ก็ต้องขอบคุณนะครับในการเอาใจใส่ อ่าได้แล้วก็ไปนั่งนะครับได้แล้วนั่งเข้าที่ตัวเอง
อุปูอีปีอยู่โอ้ย อุปูอีปีอยู่ยังวะ
อ่า ส่วนที่เหลือก็เป็นของคุณครูไปนะฮะ ส่วนที่เหลือก็เป็นของคณะคุณครูไปเลย อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพระครูพระเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ วัดดงมูลเหล็กนะครับ กับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ได้มอบขนมนมเนยนะครับทุกอย่าง เพื่อที่จะมาแบ่งปันปันส่วนให้กับน้องๆนักเรียนนะครับที่อยู่ห่างไกล แต่อยู่ใกล้ ความรู้นะครับ
ทำไมให้คุณครูน้อยจังอะลูก
เหลือจากนั้นก็คุณครูจัดแจงเองเลยนะครับอ่าไปยังไงมายังไงแล้วแต่คุณครูเลย
หนูขอไปกินเองก่อน
นะครับแล้วอีกประมาณ สี่ห้า วันนะครับเราจะพาน้องธิดาลาวแล้วก็น้องปรารถนารวมไปถึงทีมงานบ้านศรีวิไลเรานะครับข้ามไป เอาขนมส่วนที่เหลือนะครับไม่ใช่ส่วนที่เหลือครับขนมอีกส่วนหนึ่งนะครับในการข้ามไปที่ฝั่งโขง ฝากบ้านน้องธิดาลาว นะครับไปแบ่งปันทั้งคนนั่น นะครับโดยท่านเจ้าคุณ วัดดงมูลเหล็กจังหวัดเพชรบูรณ์ เหมือนเดิมครับท่านได้เมตตา เอาขนมแบ่งขนมจากทางวัดที่ท่านไปมอบให้กับหลายๆโรงเรียนแล้วก็แบ่งมาที่บ้านศรีวิไลของเราด้วยเพื่อที่จะเอาไป
อ๋อ
แบ่งปันให้กับหลายๆคน
ค่ะ
ที่
ตาหาแข้งค่ะเห็นจังสีเราก็ดีใจพะนะ
ยังไม่เคยได้กินนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่ฝั่งสปป.ลาว
เด็กน้อยดีใจ ดีใจไหมคะลูกอร่อยไหมคะ
อ่ะวันนี้คงไม่มีอะไร คุณครูมีอะไรจะพูดไหมฮะ
อร่อยไหมคะลูกอร่อยไหมป้า
ท่านผอ.มีอะไรจะพูดต่อไหมฮะ
อร่อยไหมคะอุ้ยได้เยอะเลย
อ่ะ อ่ะท่านผอ.เลยครับท่านผอ.เลย
คุณน่ะแซ่บปะครับ
อ่ะท่านผอ. เลย
อุ้ยได้หลายเนาะ คุณน่ะ
อ่ะน้องๆทุกคนตั้งใจฟังนะครับ
หันหน้าฟัง
อ่ะหันหน้ามาหันหน้าฟังแล้วก็อยู่ในความเงียบนะอยู่ในความสงบนะลูกนะ
คือได้หลายแท้ ให้แม่กินน้ำแน่เป็นหยัง
ก่อนอื่นนักเรียนยืนขึ้นรอเอาไหว้สวยๆให้ผู้มีพระคุณหน่อยลูกไหว้สวยๆอันหนึ่งสองสามขอบคุณครับเร็ว
อุ้ยไม่จะพูดได้ห่อใหญ่ๆเว้ย ขอบคุณค่ะ
ขอ บคุณครับขอบคุณค่ะนะคะว่า
โอ้ นี่ฝากไว้
อย่างน้อยๆท่านยังคิดถึงพวกเรานะคะในมุมที่เราขาดแคลนแต่เราไม่ขาดน้ำใจนะคะจาก
ฝากไว้แล้ว และไม่ขาดความรู้ด้วย
และไม่ขาดความรู้เราได้ทุกอย่างเติมเต็มให้ทุกอย่างนี่คือบ้านหลังที่สองของหนูทุกอย่างนะคะเราเป็นทุกอย่างให้หนูแล้วขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทีมงานของน้องธิดาลาวนะคะทางท่านผู้ปกครองทางทีมงานทุกคนนะคะแล้วก็ทางน้องธิดาลาวด้วยนะคะขอให้เจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาหรือมาช่วยเหลือดูแลทางโรงเรียนเรายินดีนะคะยินดีรับนะคะ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
อ้าวปรบมือให้ท่านผอ.ด้วยคร่ับ
คะ
และก็นะ อยากจะให้ทุกคนยืนขึ้น นะอยากให้อยากให้น้องๆทุกคนยืนขึ้นอ่ะยืนขึ้นก่อน ยืนขึ้นก่อน ยืนขึ้นก่อน แล้วก็อยากจะเชิญคณะคุณครูทุกท่านครับขึ้นบนเวทีตรงนี้นะ เชิญคุณครูทุกท่านเลยนะครับ อ่าขึ้นบนเวที
เอาเป็นน้องน้ำเขาอยู่ติปาดบังบังหมวกเราก็สิเป็นน้องอยู่ดอก
อ่าคุณครูครับเรียนเชิญบนเวทีทุกคนเลยฮะทุกท่านเลย นะครับ
ได้
<laughs> เออนะฮะ อ่าทุกคนฟังนะเด็กๆทุกคนฟังนะลูก ทุกคนฟังไว้ว่าอ่ะเดี๋ยวพ่อยืนอยู่ตรงนี้ ทุกคนให้ดูหน้าไว้ ว่านี่ คุณครูแต่ละท่าน คือคลังความรู้ที่พวกหนูจะต้องเก็บเกี่ยวเอาให้เยอะที่สุดนะลูก นี่คือคลังความรู้ที่ไม่มีวันหมดพวกหนูเข้าใจไหม เป็นคลังความรู้ที่สามารถส่งต่อให้พวกหนูไปประสบความสำเร็จได้ นี่คือคลังความรู้ที่พร้อมจะสละพร้อมที่จะมอบให้พวกหนูด้วยความบริสุทธิ์ใจ วันนี้คุณครูทั้ง หกท่านเจ็ดท่านนะครับรวมไปถึงท่านผอ.ด้วย นะครับขึ้นมาบนเวทีตรงนี้อ่ะพ่อภูนะพี่บางปอนเข้ามาข้างในลูกอ่ะเข้าไปข้างในยืนเข้าไปข้างในขยับเข้ามาขยับเข้ามาตรงนี้หนูตัวโตกับเพื่อนให้หนูพาเพื่อนทำ นะหนูพาเพื่อนทำและทุกคนทำพร้อมกันวันนี้ถือว่าเป็นการ ไหว้ขอบคุณคุณครูที่คุณครูให้ความรู้ให้ความอบอุ่นให้ความปลอดภัย
เอาเด็กหญิงสีไปยืนยังน้ำเขาน่ะ
และให้อนาคตพวกหนู
ไปยืนยังน้ำเขา
พวกหนูอาจจะไม่มีคำใดที่จะทดแทนไม่มีคำใดที่จะตอบแทนพระคุณที่งดงามพระคุณอันยิ่งใหญ่ของคณะคุณครูได้นอกจากคำว่าขอบพระคุณอ่ะพวกหนูพร้อมๆกันนะลูกนะพนมมือขึ้นลูกพนมมือขึ้น
เอ้า
แล้วก็พูดพร้อมกันว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะ นะครับอ่ะพ่อจะนับหนึ่งสองสามนะเอาดังๆเลยนะเอาให้ดังที่สุดเลยอ้าวหนึ่งสองสาม นี่อีกครั้งหนึ่งอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งสองสาม ขอครั้งที่สามให้ดังกว่าเดิม หนึ่ง สองสาม สุดยอดมากเลยลูก เออนะพวกหนูจำไว้นะใน